อันตรายของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่4 อย่าง 1. อดทนต่อคำสอนไม่ได้ คือเบื่อต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตาม 2. เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง ทนความอดอยากไม่ได้ 3. เพลิดเพลินในกามคุณ ทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป 4. รักผู้หญิง ภิกษุสามเณรผู้หวังความเจริญแก่ตน ควรระวังอย่าให้อันตรายสี่อย่างนี้ย่ำยีได้ ตัวอย่างข้อสอบ อันตรายของพระภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่สี่ข้อสอบถามว่า ภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ ควรเว้นอันตรายสี่อย่างคืออะไรบ้าง ตอบ ควรเว้นอันตรายสี่อย่างคือ 1. อดทนต่อคำสอนไม่ได้ คือเบื่อต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตาม 2. เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง อดทนต่อความอดอยากไม่ได้ 3. เพลิดเพลินในกามคุณ ทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป 4. รักผู้หญิง